สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ซึ่งก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2566 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมไปจนถึง 15 พฤศจิกายน โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะชาวตุลคะในที่สุดแล้วเนาะพวกเราก็ได้พาชีวิตเดินทางมาจนถึง 15 วันสุดท้ายของปี 2566 นี้แล้วเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชีวิตของคุณนะคะในช่วง 350 วันที่ผ่านมาก็เอาละค่ะถึงแม้ว่าการดำเนินชีวิตในช่วงปี 2566 นั้นมันอาจจะไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับชาวตุลหลายคนต้องพบกับความผิดหวังเกิดความติดขัดหรือบางอย่างที่คุณมุ่งหวังตั้งใจมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณได้คาดหวังแต่เมื่อเราได้ก้าวข้ามผ่านทั้งหมดมาได้จนถึงวันนี้นะคะก็แปลว่าคุณนั้นเป็นคนที่เข้มแข็งสตรองแล้วก็เก่งมากๆแล้วนะคะ Anyway สุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปอยู่ดีก็เอาละค่ะชาวตุลคะสำหรับโชคชะตาของคุณนะคะในช่วง 15 วันที่เหลือของปีนี้ก็นับว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับคุณนะคะอันเนื่องมาจากตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนธันวาคมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนั้นดาวศุกร์ดาววาสนาจะยังโคจรทับลัคนาเกิดของคุณค่ะและก็จะมีมาตรฐานเป็นทั้งเกษตราธิบดีและก็ยังโคจรได้อุดมเกณฑ์ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเกณฑ์แห่งความสมบูรณ์พูนสุขค่ะในตำราก็ได้บอกเอาไว้นะคะว่าหากผู้ใดที่มีดาวในดวงชะตาได้อุดมเกณฑ์นี้แปลว่าผู้นั้นนะคะจะเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินร่ำรวยเงินทองจะมีทรัพย์มีบริวารเจ้าชะตาจะมีความอุดมสมบูรณ์หรือจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้นะคะและดาวศุกร์นั้นก็ยังเป็นตัวแทนของการเงินและก็ความรักอีกด้วยเมื่อดวงดาวโคจรได้มาตรฐานที่ดีโคจรทับลัคนาก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวตุลทั้งหลายคุณจะมีความสุขกายสบายใจ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสวยจะหล่อจะดูดีมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษด้วยค่ะในวันที่ 17 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะโคจรย้ายเข้าไปโยกหน้าลัคนาเกิดคุณนะคะ นั่นก็แปลว่าชาวตุลกำลังจะมีโชคดีจากการเดินทาง หรือบางทีค่ะมิตรสหายคนใกล้ตัวจะนำพาลาภผลมาให้เกิดกับคุณ ช่วงนี้ถือว่าชาวตุลนั้นมักจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนใกล้ตัวอยู่เสมอนะคะ 26 ธันวาคม ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน นั่นก็แปลว่าชาวตุลเนาะในช่วงสิ้นปี ปีใหม่ คุณก็อาจจะไปสนใจใส่ใจในเรื่องของการเงินและก็การหารายได้ที่มากขึ้นค่ะ ในบางคนก็มีโอกาสจะได้ค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างทรัพย์เข้าสู่กระเป๋าด้วยนะคะ และก็นับว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณนั้นจะได้ใช้จ่ายเงินทองอย่างคล่องไม้คล่องมือนะคะ บางทีจะได้ซื้อของที่ตัวเองอยากได้มานาน และบางคนนั้นก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะหมดเปลืองค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของสังคมเรื่องของการเดินทางนะคะ 27 ธันวาคม ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีธนู และก็จะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราช เอาละค่ะ แม่หมอมองว่านะคะ เมื่อดาวการเงินของชาวตุลโคจรได้มาตรฐานที่ดีนั้น ก็ย่อมจะนำพาให้ชาวตุลจะได้รับโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาเช่นกันค่ะ เอาล่ะ หลายคนนั้นนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้แฟนหรือว่าคนรักของคุณอาจจะให้ของขวัญของฝากของมีค่าที่ถูกใจกับคุณในช่วงปีใหม่ก็ได้ค่ะ หรือบางทีเนาะช่วงนี้แฟนของคุณจะเปย์ชาวตุลอย่างหนักก็เป็นไปได้นะคะ แต่เอาล่ะค่ะสำหรับสิ่งที่ชาวตุลจะต้องระวังนั้นก็นับว่าจะมีเช่นกันค่ะ เพราะคุณจะมีดาวพระเกตโคจรเป็นมรณะไปจนถึงช่วงสิ้นปีปลายปี นั่นก็แปลว่าชาวตุลจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย คุณมีโอกาสที่จะป่วยแบบกระทันหันนะคะ ดังนั้นเนาะถ้าคุณต้องไปอยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะๆ ไปอยู่ในสถานที่แออัด ชาวตุลก็จะต้องระวังนะคะ จะไปติดไข้หวัดใหญ่หรือติดโควิดได้นะคะ ดวงการงาน เอาล่ะค่ะชาวตุลคะในช่วงนี้ การงานที่คุณทำอยู่นั้นเนาะมันก็อาจจะมีการสะดุดติดขัด หรืออาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขอยู่บ้างนะคะ คนที่ทำงานประจำ บางทีก็จะมีงานเข้ามาทำให้คุณต้องทำนั่นทำนี่อยู่ตลอด เพียงแต่มันก็จะไม่ได้หนักมากมายอะไรนะคะ เพราะว่ามันก็ใกล้จะถึงช่วงวันหยุดยาวแล้ว ทำให้หลายคนค่ะก็จะเริ่มไปโฟกัส ไปสนใจ ช่วงวันหยุดยาวๆในตอนปีใหม่กันมากกว่า และก็ทำให้บางทีตัวของชาวตุลก็จะไม่ค่อยเต็มที่กับงานที่ต้องทำสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจ ดาวพุธและดาวศุกร์จะยังโคจรอยู่ในมุมที่หนุนส่งคุณค่ะ ดังนั้นก็ถือว่าระยะนี้เนาะชาวตุลการเจรจาการสื่อสารจะยังนำพาความร่ำรวยมาให้เกิดกับคุณค่ะ หลายคนจะปิดงานขายได้สำเร็จนะคะ ส่วนคนที่กำลังมองหางานใหม่ และก็ได้ยื่นข้อเสนอยื่นใบสมัครไปแล้ว ช่วงนี้ก็ถือว่าคุณนั้นมีเกณฑ์จะได้งานใหม่ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยล่ะค่ะ ดวงการเงิน เอาล่ะค่ะชาวตุลคะแม่หมอก็ต้องบอกเลยนะว่าดวงการเงินของคุณนั้นจะอยู่ในจุดที่เฮงและก็ปังเอามากๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวอังคารดาวการเงินของชาวตุลจะยังโคจรมั่นคงอยู่ในราศีพิจิกค่ะ ส่วนดาวศุกร์นั้นนะคะก็ยังได้อุดมเกณฑ์โคจรทับลัคนา ก็ถือว่าดวงดาวจะส่งผลที่ดีให้เกิดกับคุณนะคะทำให้ชาวตุลจะมีโอกาสนะที่จะมีรายได้แบบไม่คาดฝันเข้ามา อาจจะได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคก้อนโตในช่วงเวลาที่สำคัญ และก็ถือว่าในระยะนี้ การเงินการทองของคุณนั้นจะหมุนได้ง่าย จะหมุนได้ไว เอาล่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ก็ขอให้คุณเน้นเลขเกี่ยวกับตัวเองเป็นหลักเลยค่ะ เช่นเลขอายุ วันเดือนปีเกิด เพราะว่าในตอนนี้เนาะดาววาสนาของคุณก็อยู่ในจุดที่จะได้กอบโกยรายได้และทรัพย์สิน แต่เอาล่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อาจจะไม่ได้ซื้อหวย ไม่ได้ชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ถือว่าโอกาสโชคลาภของคุณในช่วงนี้อาจจะมาในรูปแบบของการงานธุรกิจ หรือบางทีค่ะคุณจะได้ทรัพย์ได้โชคจากคนรักหรือว่าหุ้นส่วนก็ได้นะคะ ดวงความรัก ก็นับว่าตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนั้น คุณจะดูดี จะมีเสน่ห์ ดึงดูดให้ผู้คนเข้าหา ดวงความรักค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ทั้งคนที่โสดและคนที่ไม่โสดค่ะ สำหรับในคู่ที่รักกันดีนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล จะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน ส่วนคนโสดนะคะ เดือนนี้เสน่ห์คุณแรงค่ะ ไปไหนมาไหนมีแต่คนรักใคร่เอ็นดู ถ้าคุณอยากมีคู่นะคะ คุณก็ต้องพาตัวเองเข้าสังคมค่ะ หาโอกาสเนาะในการที่จะไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าคุณนั้นจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ จะได้ไม่ต้องทนเหงา นั่งนับถอยหลังในช่วงปีใหม่ คนเดียวอีกต่อไปแล้วนะคะ ดวงสุขภาพ เอาล่ะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ชาวตุลทั้งหลาย การที่คุณมีดาวพระเกตุโคจรอยู่ในมรณะนั้น ก็อาจจะทำให้คุณนะคะ เกิดอาการเจ็บป่วยแบบกระทันหัน จะติดไข้ติดหวัดจากคนใกล้ตัวได้ เอาล่ะค่ะ และในท่านใดเนาะที่จะต้องเดินทางไกล จะต้องใช้รถใช้ถนนในช่วงปีใหม่ แม่หมอก็ขอให้คุณระมัดระวังอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM 563 ด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงาน ในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ธันวาคมก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2566 แล้วค่ะ ดังนั้นแม่หมอก็ขอ Happy New Year สวัสดีปีใหม่กันล่วงหน้านะคะ และก็ขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะชาวตุล ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้มีความสุขความสมหวัง ได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้เป็นคนที่มีน้อยกว่าใคร ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่กันทุกๆคนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ